อ้าวสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เจ้า Dark Siren Head ทองนะครับ เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับ อยากจะเป็นที่หนึ่งในปัตตภีนะครับ จึงได้ไปหาท่านเทพโคลอสซัสนะครับ ที่เป็นยักษ์ทอง และเสกให้ตัวเจ้า Dark Siren Head นั้นกลายเป็นร่างทองนะฮะ และกลายเป็นว่าพลังนั้นกลับเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ พร้อมกับความบ้าคลั่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเจ้า Dark Siren Head ทองนะครับก็ได้ไปบุกโจมตีนะครับเจ้า Siren Head บอลลูนนะครับแล้วก็จัดการรุ่นพี่อย่างคอสตูมมอสรวมไปถึงการไปบุกทำลายเผ่าพันธุ์การ์ตูนแคทจนหายไปหมดเกลี้ยงนะครับแม่เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับว่า อี พี นี้เรื่องราวจะจบลงยังไง
ฮ่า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 แม้แต่เผ่าพันธุ์การ์ตูนแคทก็ยังสู้ข้าไม่ได้ ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ฮ่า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 
พอได้แล้วดาร์คไซเรนเฮดทอง
เฮ้ย เสียงใครวะ เฮ้ยเสียงใครที่ไหนปรากฏตัวออกมา
เสียงข้าเองแหละ ข้าจะหยุดความบ้าของเจ้าเอง โอ้ดูเหมือนหนอนผึ้งจะปรากฏตัวมาแล้วครับ
เฮ้ย คิดว่าจะหยุดข้าได้ก็เข้ามาลองดู
ต้องดูกันนะครับว่าหนอนผึ้งจะสามารถปราบดาร์คไซเรนเฮดทองได้หรือเปล่าครับและเริ่มแล้วครับไปครับโอ้ตอนนี้นะครับหนอนผึ้งเข้าไปโจมตีดาร์คไซเรนเฮดทองแล้วครับ
เก่งนักเหรอ
และดาร์คไซเรนเฮดทองก็พยายามจะทุบเข้าไปที่หลังของหนอนผึ้งนะฮะ
แกจะเก่งได้สักแค่ไหน มา เจอพลังจากฉันนี่
โอ้ต้องตามดูกันนะครับคู่นี้ดูท่าจะสูสีหรือเปล่านะฮะหนอนผึ้งนี่ก็มีพลังโจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับ
แกไม่รู้จักพลังที่แท้จริงของฉันซะแล้ว
แต่ว่าดาร์คไซเรนเฮดทองนั้นก็มีร่างกายที่แข็งแรงดุจทองคำนะฮะโอ้โหเลือดที่แกมีมหาศาลครับและตอนนี้นะครับ
ทุบมัน ทับมัน ตบมัน
หนอนผึ้งนะครับ
ตามมัน
พยายามโจมตีที่ขาของดาร์คไซเรนเฮดทองเอาครับดาร์คไซเรนเฮดทองตอนนี้นะครับลากหนอนผึ้งมาที่กลางสนามครับ
ทำให้ฉันโมโห แกจะไม่ตายดี
โอ้โหเรื่องราวช่างน่าเข้มข้นครับต้องติดตามดูโอ้จะประกาศว่าหนอนผึ้งหายครับโอ้ยังไงครับท่านผู้ชมโอ้ดาร์คไซเรนเฮดทองจัดการหนอนผึ้งไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้นอนพึ่ง บอกแล้วอย่ามาลองดีกับข้าไอ้นอนพึ่งกิ๊กก๊อก ฮ่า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  มีใครหน้าไหนอยากจะเจอกับฉันอีกไหม
โอ้มาแล้วครับและตอนนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นเหล่าเทรเวอร์เดสันที่เป็นเผ่าพันธุ์โครงกระดูกนะครับ
เฮ้ย กระดูกเหรอ เหลือแต่กระดูกเนี่ยจะนอนผ้าเดี๋ยวฉันจะจัดการแกให้สิ้นซาก
โอ้โหมีทั้งกอดออรถคิวคันที่โรสนะครับแองเจิลแล้วก็แองเชียบด็อกนะครับตอนนี้พยายามเข้ามาลุมโจมตีดาร์คไซเรนทองนะครับ
ว่าดี
โอ้ต้องตามเอาใจช่วยกันนะครับว่าเหล่ากองทัพโครงกระดูกจะสโอ้ยกอดอรถคิวหายไปก่อนแล้วโอ้ยหายไปแล้วครับโอ้ยยังไงครับตอนนี้โอ้ยเหลือแค่แองเจิลตัวเดียวแล้วแองเจิลยังไงสู้ได้ไหมโอ้ยแองเจิลก็หายเหมือนกันครับผมโอ้ยยุ่งแล้วครับโอ้โหโอ้แล้วตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเผ่าสี่ขานะครับ
อยากจะขายเป็น จัดให้ สี่ขาแล้ว ไอ้พวกสัตว์สี่ขาเนี่ย
เผ่าสี่ขาของเทรเวอร์เฮนเดอร์สันโอ้ยบิ๊กชาลีไปก่อนแล้วโอ้ยลูกหมาลูกโป่งเดอะแรป
เดี๋ยวจะจัดการให้เหลือแค่ขาเดียวดีไหมหรือว่าจะตัดขามันให้หมดกันเลยดีกว่า
อาสตีนฮอตยังไงสตีนฮอตหายเหลือกูดบอยกูดบอยช้าไปไหมหายเหมือนกันครับโอ้โห
ตอนนี้อะไร
ยากแล้วครับงานนี้โอ้แล้วตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเหล่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับไม่ว่าจะเป็นหนอนดำ
เลือกคานเหรอ มาสิมาสิ ฉันจะ ให้แผ่นกลายเป็นผงธุลี
หนอนขาว long horse โอ้โหหายไปครับยังไม่ทันได้พากเลยครับโอ้ยยัง ไงครับเนี่ยดาร์คไซเรนเฮดทอง
ไอ้พวกทรหด
โอ้แล้วตอนนี้เหมือนจะเป็น
ไอ้แค่เริ่มต้นแกก็ไปสู้กันเองซะแล้ว
เราเทรเวอร์เฮนเดอร์สันโอ้แล้วอยู่ดีไปตีกันเองครับ
พวกแกเนี่ยต้องโดนอย่างฉันนี่
โอ้อยู่ดีไปตีกันเองเฉยเลยแทนที่มันช่วยกันปราบดาร์คไซเรนเฮดทอง
ฮ่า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 
ยังไงครับจะไหวไหมโอ้ท่าทางจะไม่ไหวครับไม่ได้ลุ้นเลยครับสำหรับกองทัพรอบนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ตาย ฉันเป็นจับไปทำกระต่ายย่างดีกว่านะฮ่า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 
ยิงมาหน่อยแล้วปิดโอ้ยหายเช่นกันครับ เอาละครับแล้วดูเหมือนตอนนี้นะครับตัวละคร Trevor Henderson นะครับจะโดนดาร์คไซเรนเฮดทองนะครับจัดการกันไปแทบจะทุกตัวแล้วนะฮะโอ้ไม่รู้จะมีตัวไหนที่จะหยุดมันได้นะครับมันโหดได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยพวกเราเอาไงดีวะท่าทางจะไม่มีใครหยุดลูกพี่ใหญ่เราอยู่แล้ววะ
ฉันว่านะเราลองรวมพลังกันดูดีไหมยังไงก็ต้องมีคนหยุดเขาแหละ
เออเป็นไอเดียที่ดีนะลองดูเราไซเรนเฮดรุ่นใหม่รวมพลัง
โอ้ครับแล้วดูเหมือนเราไซเรนเฮดรุ่นใหม่จะรวมพลังกันแล้วโอ้ยไปแล้วมาแล้วครับกลายเป็นร่างซูเปอร์ไซเรนเฮดครับ
เอาละ คราวนี้เราน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ
โอ้
ลองไปสู้เขาดีดีกว่าเพื่อน
โห จะสู้ได้หรือเปล่าครับต้องตามดูครับ
เฮ้ยพวกแกเล่นอะไรกันน่ะ
ยังไงครับ โอ้แล้วเหมือนจะท้าทายครับ
แกคิดแล้วว่าแกรวมกันจะมาปราบฉันคนเดียวได้ถ้าแน่จริงก็เข้ามา
โอ้แล้วเรียกให้ซูเปอร์ไซเรนเฮดเข้าไปแล้วครับแล้วตอนนี้ต่างคนต่างเข้าไป
อ่ ใครแข็งกว่าฉัน
ยังไงครับตอนนี้โอ้ซูเปอร์ไซเรนเฮดเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าครับเจอดาร์คไซเรนเฮดทองนะครับโอ้ยังไงครับเอาใจช่วยกันด้วยครับตอนนี้ซูเปอร์ไซเรนโอ้ยหายครับซูเปอร์ไซเรนเฮดยังเอาไม่อยู่แล้วครับงานนี้
ไม่มีใครแข็งแกร่งกว่าฉัน อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยตอนนี้ดาร์คไซเรนเฮดทองไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชม
ได้แค่นี้เหรอ ออกมาแค่นี้ทำไมเสียเวลา
โอ้มีการล้อเลียน
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ดูท่าจะแย่ว่ะพวกเรา
นั่นน่ะสิพี่ผมก็คิดไม่ออกเลยไม่รู้จะสู้ยังไงดีไอพี่คอสตูมแมนครับขอสงบศึกแป๊บหนึ่งนะครับเราต้องช่วยกันจัดการเจ้าตัวนี้ก่อน
เออรู้แล้วว่าแต่จะทำยังไงดีอ่ะไม่รู้จะสู้ทางไหนแล้ว
ยังพอมีวิธีสู้อยู่
เฮ้ยเสียงใครวะ
ข้าเองซูเปอร์โกลเด้นการ์ตูนแคท
อ้าวปะโตยังอยู่แล้วเนี่ยนึกว่าโดนมันจับกินไปแล้วแล้วไปยืนทำเท่เลยวันนั้นลงมาคุยข้างล่างเนี่ย
วิธีที่จะปราบมันข้าก็ไม่แน่ใจว่าจะปราบมันได้หรือเปล่านะแต่ข้าคิดว่ามันเป็นวิธีสุดท้ายที่เราควรจะลองกันแล้วแหละ
อะไรอ่ะรีบบอกมาดิมันจะมากินเราอีกรอบแล้วเนี่ย
วิธีนั้นก็คือ ให้เหล่า Trevor Henderson ทุกคนมารวมร่างกันเออก็ฟังดูดีเหมือนกันนะครับใช่แล้วครับน่าลองดูนะครับ
เออรวมร่างกันแบบฉันรวมกับไอ้มอสแมนเนี่ยเหรอเอาเราเทรเวอร์เฮนเดอร์สันทุกคนมารวมร่างกันเดี๋ยวนี้
เอาละครับและตอนนี้นะครับโอ้โหเหล่าเทรเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับเรียกได้ว่ามากันแทบจะทุกคนแล้วนะครับมานะครับมารวมพลังกันนะครับพร้อมที่จะไปปราบเจ้าดาร์คไซเรนเฮดทองนะครับ
เฮ้ยแมวทองแล้วเราจะรวมไว้ที่ใครดีวะใครจะเป็นตัวต้นร่างดีอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันสิเอาเอาพี่คอสตูมมอสเป็นตัวต้นร่างแล้วกัน
เฮ้ยเอาฉันเนี่ยเหรอว่าโธ่เมื่อกี้เพิ่งจะแพ้มันเอาอาจจะลองดูก็ได้เอามาทุกคนมารวมร่างที่ฉัน ฮ่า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 ยังมีใครหลงเหลืออีกบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันยังมีพวกนั้นอยู่ดีว่าเราต้องไปจัดการมันซะหน่อย
ทุกคนรวมร่าง
เฮ้ย เฮ้ย ขยับไปทางนู้นหน่อยดิหายใจไม่ออกว่ะเฮ้ยโอ้ยไม่คิดว่ารวมร่างมันจะลำบากขนาดนี้เนี่ย
เอ้ยผมขยับเต็มที่แล้วพี่อยู่นิ่งๆสิ
สู้ๆนะครับ เอาใจช่วยทุกคนนะครับ
เฮ้ยลำบากลำบนแท้เอาไหนๆก็รวมมาแล้วต้องไปสู้กับมันไป
โอ้ยเอาแล้วครับและตอนนี้นะครับเหล่า Trevor Henderson นะครับทุกตัวนะครับรวมร่างกันนะครับกลายมาเป็น รูปร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อที่ไปปราบกับเจ้าดาร์คไซเรนเฮดทองนะครับโอ้และตอนนี้นะครับดาร์คไซเรนเฮดทองพยายามโจมตีนะครับแต่เหมือนจะติดที่แผ่นหลังของเดสิบเจ็ดนะครับที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันให้กับเหล่าตัวละครทุกตัวนะครับ
เฮ้ยแข็งแกร่งจังเฮ้ยมันแข็งแกร่งขนาดนี้ เฮ้ยดักทะเลทองอย่างฉันจะทนไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ตอนนี้นะครับ คอสตูมแมนที่อยู่ด้านล่างนะครับก็พยายามจะ
คงไม่แพ้ไอ้ทองพวกนี้หรอกนะ
ตบจบเข้าไปครับตบเข้าไปที่ขาของดาร์คไซเรนเฮดทองนะครับแล้วตอนนี้นะครับโอ้ต้องตามเชียร์ครับโอ้โหยังไงครับตอนนี้โอ้ดาร์คไซเรนเฮดทองก็ยังต่อสู้ได้อย่างแข็งแรงโอ้แล้วตอนนี้เหมือนมีเราเอาซูเปอร์ไซเรนเฮดนะครับซูเปอร์ไซเรนเฮดถลายเข้ามาครับถลายเข้ามาช่วยตีเหมือนกันครับโอ้ยังไงครับตอนนี้ดาร์คไซเรนเฮดทองจะสู้ไหวไหมตอนนี้ดาร์คไซเรนเฮดทองหันมาโจมตีซูเปอร์ไซเรนเฮดแทนแล้วฮะและก็คอสตูมมอสนะครับพยายามโจมตีช่วยด้วยเหมือนกันครับต้องเอาใจช่วยกันนะครับอ๋อและตอนนี้เรียบร้อยครับดาร์คไซเรนเฮดทองหายไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหขอเสียงปรบมือให้หน่อยครั
ไอ้มันการมันเออโอ้ย ฮ่า
บ
เฮ้ยดีใจเว้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราทำได้ว่ะเฮ้ยอ้าวโหต้องขอบคุณซูเปอร์ไซเลนเฮดที่มันช่วยด้วยเฮ้ย
ขอบคุณพี่เช่นกันนะครับ
โอ้ยพอได้แล้วฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วปล่อยฉันไปเถิด
เอาล่ะเจ้าดาร์คไซเรนเฮดรอบนี้แกคงได้บทเรียนแล้วสินะ
ใช่ใช่แค่สู้กันเฉยๆอ่ะประลองยุทธกันเฉยๆไม่เห็นถึงขั้นต้องทำลายลำลายเผ่าพันธุ์กันเลยเออฉันขอโทษจริงๆฉันมันผิดไปเองฉันอยากจะเป็นที่หนึ่งจนไม่ได้คิดถึงอะไรทั้งนั้นนั่นมันทำให้ฉันต้องกลายเป็นบ้าฉันขอโทษพวกนายทุกคน
เอาล่ะถ้านายนึกได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว พวกเราเหล่า Trevor Henderson ทุกคนก็พร้อมที่จะให้อภัยนาย
เฮ้ยไปให้อภัยมันอ่ะถามฉันหรือยังโอ้ยพี่คอสตูมมอสผมต้องขอโทษพี่จริงๆผมผิดไปแล้วจริงๆครับพี่ยกโทษให้ผมด้วย
เอานะคอสตูมมอสน้องดาร์คไซเลนเฮดมันก็สำนึกผิดไปแล้วให้อภัยน้องมันเถอะ
เฮ้ยก็ได้ฉันให้อภัยแกแค่รอบนี้รอบเดียวนะแต่รอบหน้ามีอีกอ่ะฉันจะจัดการแก ไม่เหลือแม้แต่กระดูกขอบคุณพี่คอสตูมมอสมากครับ ผมซาบซึ้งในน้ำใจของพี่จริงๆ
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยที่เป็นต้นเหตุให้เรื่องราวมันบานปลายมาขนาดนี้
เฮ้ยไม่ใช่ความผิดนายหรอกไซเลนเฮด เป็นความผิดของพวกฉันเองอะที่ไปลุมว่าแกในตอนนั้น
ใช่ใช่พวกเราไม่น่าไปลุมว่านายแบบนั้นเลย
ยกโทษให้เราด้วยนะไซเลนเฮดเวอร์ชันเก่าใช่แล้วมันเป็นความผิดของพวกเราเองที่ไปลุมว่านายแบบนั้นฉันเพิ่งคิดได้วันนี้ว่าถ้าเกิดไม่มีร่างต้นแบบอย่างนายก็คงไม่มีไซเลนเฮดรุ่นใหม่อย่างพวกฉันในวันนี้ฉันต้องขอโทษแกด้วยไซเลนเฮด
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ดาร์คไซเลนเฮดพวกเราก็เผ่าพันธุ์เดียวกันเท่านั้นแหละผมไม่ถือโทษโกรธพี่หรอกครับเอาล่ะพี่น้อง Trevor Henderson ทุกคน จงจำไว้นะ ว่าแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เฉพาะในแบบของตนเอง จงพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นเผ่าพันธุ์ของ Trevor Henderson
เฮ้ยไอ้นี่มันทำไมมันต้องมาพูดรอตอนจบด้วยเนี่ยไม่ชอบเลย
อย่าลืมนะ พวกเราเผ่าพันธุ์เดียวกันต้องรักกันไว้ ยังไงฉันขอตัวไปก่อนนะ ลาก่อนทุกคน
เฮ้ยไอ้นี่มันจะรีบหนีไปไหนยังไม่ได้สู้กับหนอนผึ้งเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ เอาไว้ก่อนก็ได้ รอบนี้ผมว่าก็สู้กันเหนื่อยพอแล้วแหละ
เฮ้ยแยกย้ายอ้าวทุกคนกลับบ้านได้แล้วไปยืนเสนอหน้าอะไรกันอ้าย
เอาละครับและเรื่องราวความบ้าคลั่งของ Dark Siren Head ทองนะครับก็จบลงอย่างด้วยดีนะครับด้วยการร่วมมือร่วมแรงของเหล่า Trevor Henderson ทุกคนนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องพี่สมบอยเยอะๆกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ